สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกชบากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกชบาของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีกลีบอยู่หกกลีบนะคะ ด้านหน้า ส่วนด้านหลังค่ะ สามารถใส่เหรียญได้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราใช้ริบบิ้นสีขาวลายจุดสีแดงค่ะ เบอร์สอง จำนวนสามเส้นความยาวก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับดอกชบากันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นค่ะมาวางเรียงกันนะคะ แล้วก็เอาด้านนี้ไปด้านที่อยู่ข้างใน แล้วก็เอาริบบิ้นด้านหนึ่งทบไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีความยาวกว่ากัน สาม เซนติเมตรนะคะ ที่ทำแบบนี้ก็คือจะให้เวลาจบงานริบบิ้นจะได้เท่าๆกันค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็พับครึ่ง ก็จะได้ริบบิ้นด้านยาวและก็ด้านสั้นค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำฐานสามกันนะคะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นค่ะ จะใช้ริบบิ้นเส้นขวามือนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นแรกซ้ายมือค่ะ ต่อจากนั้นเส้นที่สามนะคะ จะนำมาลอดช่องเส้นแรกค่ะ หรือเส้นที่หนึ่ง ลอดไปทางซ้ายมือ จากนั้นก็กางริบบิ้นออกค่ะ แล้วก็หยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างนอกคือเส้นที่สองนะคะ เข้ามาอยู่ในเส้นที่สาม จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ แล้วพยายามทำให้เขานูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดันขึ้นมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำฐานหกกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ หนึ่งเส้นค่ะ วางพาดเฉียงมาทางขวามือตรงนี้นะคะ เขาจะอยู่ระหว่างกลางสองเส้นนี้ค่ะ ต่อไปกระเถิบอีกนิดนึงค่ะ แล้วคู่ที่สองนะคะ หยิบมาหนึ่งเส้น เหมือนเดิมเลยค่ะ วางพาดเฉียงไปทางขวามือ แบบนี้เลยนะคะ ตามแนวของเขา ก็จะอยู่ในระหว่างสองเส้นนี้อีก ต่อไปค่ะ คู่ที่สามนะคะ คู่สุดท้าย เราก็จะหยิบมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็นำมาลอดช่องข้างหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ลอดไปเลย ทีนี้ดึงนะคะ เราก็จะได้ฐานหกตัวนี้ เราก็พยายามนะคะ ดึงนะคะ แล้วก็บีบบีบ ก็จะได้ฐานหกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็พลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลุมๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่เหรียญบาทได้เลยนะคะ พอใส่เหรียญบาทแล้ว เราก็หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็หยิบทางขวามือนะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สาม เหมือนเดิมค่ะ ทับเส้นที่สอง เราจะหยิบอยู่สามเส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะช้อนริบบิ้นดีๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วปล่อยเส้นนี้คือเส้นในสุดนะคะ ลงไป แล้วหยิบเส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ เหมือนเดิมค่ะ เส้นถัดไปก็ปล่อยเส้นข้างในสุด แล้วหยิบข้างล่างขึ้นมาไว้แทนที่นะคะ อันนี้ก็ปล่อย ทีนี้เส้นนี้ก็เส้นสุดท้ายของข้างล่าง ก็ไม่มีให้หยิบแล้วนะคะ นี่ค่ะหมดแล้ว เราจะปล่อยเส้นในสุดลงไปหนึ่งเส้นค่ะ ให้ถือไว้แค่สองเส้นพอ ทีนี้เราก็หันมาด้านนี้นะคะ จะเป็นช่องๆค่ะ ช่องแรกนะคะ เราจะดึงขึ้นมาค่ะ เราจะใช้สองช่องในการลอดนะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นในสุดค่ะ เส้นแรกลอดไปที่ช่องแรก แบบนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ เข้าช่องแรก แล้วไปออกในช่องที่สอง นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยมือ แล้วดึงริบบิ้นค่ะ ดึงนะคะ ก็จะ คล้ายๆรูปดาวค่ะ แบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวก็หันไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หันมาฝั่งนี้นะคะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ และเดี๋ยวเราก็จะทำการข้าม ริบบิ้นกันค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ หนึ่ง สอง ทำการข้ามริบบิ้นแบบนี้ แล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบหนึ่งเส้น ข้ามสองเส้น เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นค่ะ ทีนี้ก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมา ลอดช่องเส้นนี้ค่ะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปจากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้าย หยิบริบบิ้นเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นแรกค่ะ ลอดไปที่ช่องแรกเลย เส้นที่สองนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาออกค่ะ เพราะว่า ริบบิ้นเขาบิดนะคะ ต้องบิดกลับให้ถูกทางนะคะ นับเข้าไปในช่องแรกค่ะ แล้วออกในช่องที่สอง ทีนี้ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่อง แล้วก็ ไม่ซ้อนกัน พลิกกลับมาฝั่งด้านนี้นะคะ ดึงริบบิ้นให้กระชับอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นกันค่ะ โดยหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วเก็บไปตามแนวของเขานะคะ แบบนี้เลย แล้วออกในช่องที่สองค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปทางขวามือ ทำให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ พอเราทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ยิ่งดึงให้กระชับดอกไม้ของเราก็จะสวยยิ่งขึ้น ทีนี้เราก็หันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบ ตรงนี้ก็เป็น ตัวเหมือนเป็นเกสรตรงกลางค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัว ข้างๆกันนะคะ โค้งริบบิ้นมาข้างหน้าค่ะ แบบนี้ แล้วเสียบเข้ากับ แนวของเขานะคะ ให้ดูนี่คือแนวของเขา แนวของริบบิ้น เสียบเข้าไปค่ะ แล้วออกในช่องที่สอง แบบนี้ หนึ่งและสอง ดึงค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ จะเป็นกลีบนะคะ ตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ เส้นถัดไป โค้งไปข้างหน้าแล้วเสียบเข้าไปใน แนวของเขานะคะ ออกในช่องที่สอง เดี๋ยวเราค่อยๆทำแล้วก็จัดไปในตัวด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกด้านแล้วนะคะ จัดให้สวยงาม ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกลีบอีกชั้นหนึ่งค่ะ ให้เป็นกลีบบานนะคะ โดยจะหยิบเส้นนี้ บิดไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งกลับมาข้างหน้า จากนั้นก็เสียบเข้ากับ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางของเขา แล้วก็บังคับให้ริบบิ้นออก ในช่องถัดไปค่ะ นี่นะคะ จะไปซ้อนอยู่ข้างหลัง เหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นไปข้างหลังนะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับตรงกลางนี้ ตรงนี้อาจจะบังคับออกยากนิดนึงนะคะ พยายาม ดึงขึ้นไปสูงๆ เพราะเขาจะมาเข้าตรงรูนี้ที่ เป็นตัวที่ ตัน ไม่ใช่ตันหรอกค่ะ เป็นตัวที่เราบิดริบบิ้นนะคะ พยายามเสียบนี่ค่ะ ออกมาแล้ว ตรงนี้อาจจะ เสียบค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เราก็ค่อยๆทำไปทำให้ครบทั้งหกกลีบค่ะ พอเราทำครบทั้งหกกลีบแล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบทีละกลีบค่ะให้สวยงาม นี่นะคะ ให้สวยงามแล้วก็เท่าๆกันด้วยค่ะ พอเราจัดเสร็จนะคะ เขาก็จะสวยงามแบบนี้ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นด้านหลังนะคะ เราจะเก็บให้สามารถทำเป็นที่เก็บเหรียญได้ค่ะ โดยหยิบริบบิ้นข้างบนนะคะ เอาเส้นนี้ บิดไปข้างบนค่ะ และพับให้ได้เป็นทรงสามเหลี่ยม อย่างนี้นะคะ เหมือนบิดริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ จากนั้นก็เสียบเข้ากับช่องข้างๆหรือข้างหน้า แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดอย่างนี้นะคะ ให้เป็นทรงสามเหลี่ยม แล้วก็เสียบเข้ากับช่องนี้เลย หรือช่องด้านหน้าของเขา จะเรียกช่องด้านหน้าหรือช่องข้างๆ ช่องข้างๆดีกว่าค่ะ เป็นช่องข้างๆของเขานะคะ เวลาเราดึงมาพยายามดูกลีบด้วยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆทำไปค่ะ ทำให้ครบทั้งหกด้าน พอทำเสร็จหกด้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ริบบิ้นก็จะเหลือสั้นนิดนึงเลย แต่ก็พอดีสามารถทำที่เก็บเหรียญได้ค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ ก็โค้งไปด้านหลัง แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านหน้าของเขานะคะ หรือช่องข้างๆของเขาข้างหลังนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วปลายของเขาก็จะมาทะลุอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบมาแล้วเสียบเข้าไปข้างหลัง นี่ค่ะ ปลายเขาจะออกมาแบบนี้ ไม่ทราบจะดูกันถนัดหรือเปล่านะคะ เพราะเวลาพับทีไรมันจะเอียงไปทางขวามือประจำเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆทำค่ะ ทำให้ครบทั้งหกเส้นตอนนี้เราก็ได้ที่เก็บเหรียญสวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถควบคุมแสง นี่นะคะ จะมีแสงเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะคะ อาจจะทำให้คลิปของเรามันดูวูบวาบวูบวาบไปหน่อย นี่นะคะ ดอกชบาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลย